สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับมื้อนี้พาเพื่อนสมาชิกมาเบิ่งนะครับกิ่งที่ อ่าเคยชำนะครับกิ่งใหญ่ไว้นะครับน่าจะประมาณเดือนนึงแล้วนะครับผม น่าจะอยู่ตอนที่สี่สิบสองนะตอนที่ผมเริ่ม อ่าชำกิ่งนะครับกิ่งพวกนี้เป็นกิ่งใหญ่ผมชำไว้ด้วยกันอยู่ อ่าสิบสี่กิ่งนะครับผมมื้อนี้จะมาอัพให้เพื่อนสมาชิกได้เบิ่ง หลังจากที่ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่สองสัปดาห์แรกนะครับเริ่มมีหากออกผมก็เอามา ตั้งไว้บริเวณข้างนอกนะครับ แล้วก็ช่วงว่างหันนะครับอาทิตย์กว่าๆนะครับฝน ตกตลอดเลยนะครับบ่ค่อยมีแดดนะก็เลยเฮ็ดให้ อ่ามีมีใบร่วงใบหยังแหน่นะครับแต่ว่านะ ถ้ารากเดินแล้วก็บ่เป็นหยังนะครับนี่ นะเขาก็ยังจะแตกออกเรื่อยๆนะเดี๋ยว หารอสักระยะหนึ่งพวกนี้ก็แตกใบขึ้นมาคือเก่านะครับผมสำหรับ ต้นนี้น่าจะรากทันได้เดินดีเท่าใดนะใบก็เลยร่วงนะในช่วงที่ ฝนตกช่วงเร่งๆนะครับ นี่ต้นหนึ่ง นะร่วงไปหมดแล้วนะกำลังแตกยอดใหม่ นะครับ นี่ก็ เริ่มแตกมานะครับ เราบ่ได้รีบนะเราปล่อยเลี้ยงไปเรื่อยๆนะ ถ้าเวลาที่เราคุม คุมถุงพลาสติกนะเราก็สังเกตเบิ่งนะถ้าเขาถอดยอดใหม่นะคือ อ่าแบบนี้นะเริ่มมีสีน้ำตาลหลุดออกนะก็แสดงว่าติดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละแต่พวกนี้ผมเปิดไว้โดนแล้วนะครับ เริ่มมีการแตกออกแล้วนะครับ ถ้าอยู่ในแก้วสีดำนะฮะเราก็จะเห็นแค่ข้างบนนะ บ่สามารถเห็นรากนะ จนกว่าเขาจะทะลุคนออกมานะ จะบ่คืออยู่สีขาวนะครับถ้ารากน้อยรากหลายนะเราก็จะเห็นนะครับ นี่แบบนี้นะครับถ้ารากเดินออกแบบนี้นะเราก็จะเห็น จริงๆเนี่ยก็บ่จำเป็นต้องเห็นก็ได้นะครับเพราะว่าจั่งใดเขาก็แตก ข้างบนออกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นการดีนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่เริ่มเฮ็ดใหม่นะครับมันก็จะได้มีกำลังใจนะครับว่า รากที่เราเฮ็ดน่ะมันบ่ตายนะครับ นี่นะก็จะมีใบรุดใบร่วงนะนะครับเพราะมันช่วงฝน นะ เริ่มติดเริ่มหยังละนะครับ หลังจากที่ผ่านไปเดือนเดือนกับอีกนิดๆนะครับ เดือนประมาณอีกเดือนกับหนึ่งอาทิตย์ นะสำหรับกิ่งใหญ่นะครับอยู่ตอนที่สี่สิบสองนะเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจก็ ลองไปเบิ่งได้นะครับ ช่วงนี้ครอบถุงเราก็บ่ต้องครอบไว้โดนก็ได้นะเพราะว่า มันอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้ว ถ้าครอบไปโดนมันก็จะขึ้นรานะครับครอบไว้ประมาณสัก อ่าสองอาทิตย์นะครับเราก็เริ่มแง้มๆออกก็ได้นะครับ ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปล่าสุดที่ผมอัพลงไปนะครับเป็นการเฮ็ดแบบบ่ครอบถุงเลยนะครับเดี๋ยวจั่งใดถ้าผ่านไป สัก สามสี่ มื้อเดี๋ยวผมอัพให้เพื่อนสมาชิกเบิ่งอ่าเพื่อมันจะง่ายต่อ การชำของเรา นะครับ เพื่อเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจเนาะ ว่าต้นนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับ นี่เป็นยอดที่เขาถอดใหม่นะครับ ยังคงสภาพอยู่นะครับใบร่วงนิดหน่อยนะ นะรากเดินลายแล้วนะครับ นะถอดยอดขึ้นกันนะ รากเดินเยอะเลยนะครับผม นะต้นนี้ก็คงสภาพสวยคือกัน นี่นะถ่ายอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกเบิ่งว่า มันยังมีชีวิตอยู่นะครับบ่แม่นเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดทิ้งเฮ็ดขว้างนะครับ รากเริ่มเดินละ อันนี้ปล่อยใส่ฝนไว้เลยนะครับนี่ นี่ ใบก็ยังจะบ่รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าใดนะครับนี่พวกนี้เดี๋ยวรออีกรอโดนแสงสักนิดนึง นะเพราะว่าโดนน้ำเยอะเกินไปนะเฮ็ดให้ใบร่วง อันนี้น่าจะรากท่านได้เดินหลายนะใบก็เลยเป็นแบบนี้ สังเกตเบิ่งนะครับใบเขาจะตึงเข้ากัน นะ นี่นะใบจะตึง ส่วนนี้ก็ ก็จะเหมือนคนป่วยนะครับก็จะเหี่ยวๆจักหน่อยนะเดี๋ยวถ้าโดนแสงโดนหยังก็จะตึงขึ้นมา นี่นะครับ ใบไม้พวกนี้เป็นสีเขียวอ่อนนี่เป็นใบที่เขาถอดออกมาใหม่นะครับ เขาก็จะติดตั้งแต่ช่วง อ่า สามสัปดาห์นะครับแต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายเพื่อนสมาชิกเบิ่งนะเดี๋ยวไปเบิ่งต้นที่ตายกัน นะต้นที่ตายนะครับเป็นต้นที่อ่ารากเน่าซะก่อนนะครับ นะ รากเน่านะแล้วก็ตายนะ อีกประการหนึ่งก็คือรากทันได้เดินนะฮะแต่ว่าใบร่วงหมดก่อนนะครับเนื่องจากจะเป็นที่ สภาพอากาศหรือว่าตอนที่เฮาคลุมถุงไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นการชำแบบกิ่งใหญ่นะผมเป็นกิ่งที่ค่อนข้างใหญ่นะประมาณนี้ นะอันนี้เป็นการวิธีแบบครอบถุงนะเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจก็ ลองไปเบิ่งตอนที่สี่สิบสองแล้วก็ลองเฮ็ดตามได้นะครับถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจแบบวิธีบ่ครอบถุงก็รอตามไปเรื่อยๆนะถ้าติดบ่ติดจังไดเดี๋ยวผมจะ อัพลงให้เพื่อนสมาชิกได้เบิ่งนะครับ ส่วนกิ่งพวกนี้ก็ นะเดี๋ยวเอาขาตั้งกล้องมาจังสิอัพให้เพื่อนสมาชิกเบิ่งดีกว่ามันจะได้บ่สั่นเนาะ นะเราก็ใส่เล็บขูดเบิ่งนะครับกิ่งที่เราเฮ็ดไว้ ก็ยังสดอยู่นะ เห็นนะรากเริ่มเดินเริ่มยังละนะครับ ที่เขาชำไว้นะ ถ้าชำไว้พวกนี้ถ้าติดประมาณสักครึ่งหนึ่งนะ ก็ถือว่าดีละ เพราะว่าน้ำมันฝนตกหลายนะครับน้ำบ่ค่อยระบายเดี๋ยวถ้ารอบหน้าถ้าได้ชำเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนจากถ้วยแก้วเป็นถุงดำดีกว่านะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์รอดที่จะสูงกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะสำหรับการรับชมและการติดตามสวัสดีครับ